จรถะภิกขเว จาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เป็นแนวทางให้ภิกษุได้นำคำสอนที่ทรงแสดง ทรงเปิดเผย ทรงประกาศไว้ดีแล้ว ไปเผยแผ่สู่มวลมนุษยชาติ ให้ได้รับพรอันสงบสุข ทั้งกาย วาจา และใจ เสาอโศกเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายการประกาศธรรมะที่ยิ่งใหญ่หลังพุทธกาล แม้กาลเวลาจะผ่านมานับ สองพัน กว่าปีแล้วก็ตาม แต่ความมั่นคงแห่งชื่อเสียงอันเกรียงไกร ได้แผ่ไพศาลในทิศทั้งหลายทั่วทุกมุมโลก ขจัดทุกโศกให้พ้นภัย ใจเบิกบาน ในวันนี้เป็นวันที่แสดงความยินดี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุประธานรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรม
มุทิตาสการะ แด่พระผู้มีผลงานดีเด่น เพื่อเขารับรางวัล อันเป็นเกียรติแก่ชีวิตและวงตระกูล
วันนี้เวลาสิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ
ทางพระภิกษุสงฆ์ และพุทธศาสนิกชน หรือหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา
เสด็จไปหอประชุมพุทธมณฑล
เพื่อประกาศเกียรติคุณ
ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีของชาวพุทธในประเทศไทย
ในการประทานรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรม
นั้นคือ
ที่สมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
รางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรม ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญรุ่งเรือง
ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์
และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลัก
จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่เพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องผู้ประกอบคุณงามความดี
เป็นผู้มีบทบาทสำคัญ ในการจรรโลงพระพุทธศาสนา
ให้เป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนสืบไป
ให้แผ่ไพศาลยิ่งยิ่งขึ้นไป
และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคคลที่ได้รับการคัดเลือก
โดยสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
ที่อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาเป็นระยะเวลามาอย่างต่อเนื่อง
ร่วมกับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิราชวรมหาวิหารศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธแห่งประเทศไทย
ในปีนี้มีผู้ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบทางพระพุทธศาสนา เข้ารับประทานรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรม มีตั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์
ได้คัดเลือกบุคคลต้นแบบ
ได้แก่พระสงฆ์นักธุรกิจนักวิชาการนักศึกษาสื่อมวลชน
ให้ความสำคัญ และประกาศเชิดชูเกียรติ
ข้าราชการศิลปินพนักงานรัฐวิสาหกิจและพุทธศาสนิกชนทั่วไปรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน
ให้กำลังใจแก่ผู้ทำงาน เพื่อสนองงานปณิธานของพระพุทธเจ้า ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์
ซึ่งกลายเป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่น
ภายในประเทศและต่างประเทศ
สนับสนุนกิจการทางพระพุทธศาสนาในด้านการส่งเสริมเผยแผ่อุปถัมภ์คุ้มครองพิทักษ์และปกป้องพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง
โลกคงไม่ดับถ้ายังมีผู้สดับธรรม โลกยังไม่เหงา ถ้าใจเรายังเบิกบาน โลกจะไพศาล ถ้าการประกาศธรรมยังหมุนต่อไป